ใบไหม้แดด ซันเบิร์น เกิดมาจากสาเหตุอะไร แล้วควรแก้ยังไงนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเริ่มปลูกทุเรียนใหม่ๆนะครับอา อาจจะเจอปัญหานี้เยอะนะครับเรื่องของอาการใบไหม้แดดนะครับใบไหม้แดดเพราะว่า ภาคอีสานเรานะครับความชื้นในอากาศมันน้อยด้วยนะครับ ภาคอีสานก็คือโดยส่วนใหญ่จะจะเป็นร้อนแห้งนะครับร้อนแห้งนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็เลยส่งผลกระทบกับต้นทุเรียนเรานะมันอาจจะ ทำให้ต้นทุเรียนเราเนี่ยเกิดอาการใบไหม้หรือซันเบิร์นได้ง่ายกว่าในโซนอื่น ที่เป็นอากาศร้อนชื้นนั่นเองนะครับที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำนะมันก็จะร้อนชื้นนะครับ ในอย่างในแปลงของผมนะครับในแปลงผมก็เจอนะครับเพราะว่ารอบๆบริเวณ ในรัศมีไกลๆในแปลงผมเนี่ยไม่มีแหล่งน้ำอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นอากาศโดยรอบนะครับก็จะกลายเป็นร้อนแห้งนะครับพอร้อนแห้งเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบกับต้นทุเรียนได้เยอะนะครับแล้วใบไหม้มันเกิดมาจากสาเหตุอะไรนะครับ อาการใบไหม้นะครับอันดับแรกเลยก็คือเกิดมาจากสาเหตุ ของแดดนะครับ แดดมันเผาใบนั่นเองนะครับแดดมันจัดนั่นเองนะครับซึ่งไอตัวแดดเนี่ยเราควบคุมไม่ได้อยู่แล้วนะครับแดดมันควบคุมไม่ได้อยู่แล้วนะครับพอ พอแดดมันจัดนะครับประกอบกับในโซนภาคอีสานเนี่ยอุณหภูมิเขาเป็นร้อนแห้งอยู่แล้วนะครับทำให้ใบทุเรียนนะครับมันจะเร่งการคายน้ำออกมาเพื่อลดอุณหภูมิใบนั่นเองนะครับเพื่อลดอุณหภูมิใบนะอ่า แล้วใบก็จะเริ่มแห้งลงนะครับพอใบเริ่มแห้งลงนะครับแดดมันก็จะมีผลกระทบกับใบทุเรียนเราได้นั่นเองนะครับอ่าหลักๆเลยก็คืออ่าใบคายน้ำเยอะนะครับเนื่องจากว่าอุณหภูมิมันร้อนนะครับแล้วก็ความชื้นในอากาศมันน้อยนะครับประกอบกับ รากทุเรียนนะครับกินน้ำขึ้นมาได้น้อยด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเคยอธิบายไปนะในช่วงหน้าหนาวนะครับ ทุเรียนเขาก็จะหากินได้ ไม่ค่อยดีนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าอุณหภูมิ มันต่ำนะครับอุณหภูมิมันต่ำนะครับ รากทุเรียนเขาก็จะทำงานได้น้อยนะจุลินทรีย์ในดินก็จะทำทำงานได้น้อยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นการ ดูดน้ำของต้นทุเรียน ก็น้อยลงนะครับแล้ว ช่วงที่แดดจัดนะครับต้นทุเรียนเขาก็คายน้ำเยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น น้ำในใบทุเรียนมันก็จะไม่สมดุลกันนั่นเองนะครับพอไม่สมดุลปั๊บ ใบเขาจะเริ่มแห้งนะครับใบเขาก็จะเริ่มแห้งนะครับใบเขาจะเริ่มบางลงนะครับอ่าอย่างใบนี้นะครับ มาชมใบนี้นะครับ ก็คือลักษณะเริ่มต้นมันจะเป็นแบบนี้นะเห็นไหมครับนี่นี่คือเริ่มมีอาการนะครับก็คือใบเขาจะเริ่มเหลืองมาจาก กลางกลางใบนะครับแล้วก็สังเกตดูได้นะครับใบจะบางนะครับใบจะแห้งนะครับผิดกับ แบบใบแบบนี้นะครับจะรู้จับนี่จะรู้เลยนะครับ ว่าใบรู้สึกหนาใบมันจะนิ่มจะนุ่มนะครับเห็นไหมครับใบมันจะเด้งใบมันจะนิ่มนะครับ แต่ไอเนี้ยใบมันจะแห้งๆนะครับ ใบมันจะแห้งๆบางๆนะครับ อันนี้คือเป็นผลมาจากไม่แดดนะครับ ไม่แดดนั่นเอง เพราะว่าอ่าโซนฝั่งนี้นะครับ กิ่งนี้เนี่ยโซนฝั่งนี้เนี่ยมันโดนแดดช่วงอ่าช่วงเที่ยงไปถึงช่วงบ่ายสามพอดีนะครับ ส่วนกิ่งนี้เนี่ยเห็นไหมไม่เป็นอะไรนะครับ ใบเขาก็ยังทุกใบก็ยังงามอยู่นะครับ ก็เพราะว่าอ่า มันเขาไม่ได้โดนแดดเยอะนั่นเองนะครับเขาไม่ได้โดนแดดเยอะนั่นเองนะครับ อันนี้คือเป็นสาเหตุของการไม่แดดนะ สรุปก็คือ รากกินน้ำได้น้อยนะครับ ใบคายน้ำเยอะนะครับ มันก็เกิดอาการไม่แดดนะครับ ทีนี้ แล้วเราจะช่วยบรรเทาอาการเขาได้อย่างไรนะครับ ก็คือถ้าใบไหนที่มันมีอาการแล้วเนี่ยมันก็เราเราก็ แก้ไขไม่ได้แล้วนะครับ เกิดแล้วก็คือเกิดไปเลยนะครับ แต่ว่าเราก็จะต้องบรรเทาอาการเขานะครับ อย่างของผมเองนะครับ วิธีแรกเลยที่ผมแนะนำเลยนะครับ ก็คือ คลุมดินให้มันเยอะขึ้นกว้างขึ้นนั่นเองนะครับ ให้หนาขึ้นกว้างขึ้นนั่นเอง เพื่อให้ ฟางหรือให้ไอวัสดุคลุมดินเนี่ยมันไปรักษาความชื้นหน้าดินนะครับ พอช่วงที่แดดมันจัดนะครับ แดดมันก็จะไปทำให้ความชื้นในดินเนี่ยมันระเหยขึ้นมาด้านบนใช่ไหมครับ พอระเหยขึ้นมานะครับทำให้ ความชื้นในอากาศมันมีเยอะขึ้นนะครับ พอความชื้นในอากาศมันมีเยอะขึ้น ใบก็จะคายน้ำได้ น้อยลงนะครับ ใบก็จะคายน้ำได้น้อยลงนะครับทำให้ สมดุลของน้ำในใบทุเรียนมันมัน มันยังมีอยู่นะ มันก็ช่วยลดอาการได้นะครับ คือผมแนะนำเลยนะ ว่า หาวัสดุคลุมดินนะครับ ให้มันหนานะครับ แล้วก็ให้รัศมีมันกว้างออกไปเลยนะครับ ให้มันกว้างออกไปเยอะๆเลยนะ อย่างของผมเองนะครับ ต้นนี้เนี่ยผมเริ่มเจออาการอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมก็จะมาแก้นะครับ แก้โดยวิธีการเอาฟางข้าวนะ พอดี เพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาฟางข้าวมาปกคลุมให้มันหนาขึ้นนะครับ พาไปชมตัวอย่างนะครับ ที่ผมได้ทำไว้แล้วต้นนี้นะใกล้ๆกันนี่แหละครับ คือผมทำเองนะ ผมก็จะทยอยทำไปเรื่อยนะครับ ผมก็จะทยอยทำไปเรื่อย แต่ว่าผมจะเน้น ต้นที่มันเจอปัญหานะครับ เจอปัญหาก่อนผมก็จะ ทำก่อนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือเพิ่ม เพิ่มปริมาณฟางนะครับ เพิ่มปริมาณฟางเพิ่ม ให้มันหนาขึ้นนะครับ แล้วก็ให้มันกว้างขึ้นนะ เห็นไหมครับอ่า พอเราลดน้ำลงไปนะครับ ความชื้นมันก็จะเก็บอยู่ข้างใต้ฟางข้าวนี้นะ แล้วพอช่วงที่แดดจัดนะครับ ความชื้นมันก็จะระเหยออกมาจากจากข้างใต้ดินจากหน้าดินของเรานะครับ แล้วก็ทำให้อย่างที่บอกนะครับทำให้ความชื้นบริเวณ ภายในทรงพุ่มของต้นทุเรียนเนี่ยมันเยอะขึ้นนะครับ มันก็จะลดการคายน้ำลงนะครับอ่าอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ อ่า อ่า เมื่อและอีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผม แนะนำนะครับก็คือการ บังแดดนะครับ คือการพรางแสงให้เขานั่นเองนะครับ คือการพรางแสงให้เขานั่นเองนะครับ ก็อย่างต้นนี้นะครับ <coughs> ขอไปครับ ก็อย่างต้นนี้นะของผมมันเป็นทุเรียนเล็กนะครับ มันไม่ได้ใหญ่มากนะอ่าอ่าเราก็ ใช้การพรางแสงได้อยู่นะครับ ก็คือตัดไม้ขึ้นมาไม้ไผ่ขึ้นมานะครับ ปักเป็นเสานะครับ แล้วก็พรางแสงให้เขาในในช่วงเที่ยงถึงประมาณบ่ายสามนะครับ ช่วงนั้นนะก็คือช่วยเขาได้นะครับ ถ้าเป็นทุเรียนเล็กเนี่ยก็ควรที่จะทำนะแต่ถ้าเป็นโซนภาคอีสานเนี่ยควรที่จะพรางแสงให้เขานะครับ เพราะไม่งั้นน่ะ เราจะเจออาการใบไหม้ซันเบิร์นได้นะ คือท่านต้องไปสังเกตดูนะครับ ก็คือถ้ามีอาการนะ ถ้ามีอาการก็ควรที่จะเอาหาวัสดุอะไรมาพรางแสงให้เขานะครับ ในของผมเองนะครับ ผมก็จะใช้ผ้าสเลนนะ คือตอนเล็กๆอ่ะตอนที่มันต้นเล็กๆ ผมปลูกใหม่ๆอ่ะผมก็จะกางสเลนทั้งหมดนะครับอ่าพอมันเริ่มโตขึ้นนะครับ ผมก็เอาออกบ้างนะครับ ให้เขาได้แสงบ้างนะครับ แต่ในช่วงหน้าหนาวเนี่ยที่เกิดอาการซันเบิร์นเกิดอาการใบไหม้แดดเนี่ยผมก็จะเอาสเลนกลับมา อ่า คลุมให้เขานะครับพรางแสงให้เขาเฉพาะต้นที่มันเจอปัญหานะ ถ้าต้นที่ไม่เจอปัญหาผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้คลุมนะครับอ่าอย่างที่สองนะครับก็คือการเพิ่มน้ำนะครับ การเพิ่มปริมาณน้ำนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะ อธิบายไปข้างต้นนะว่าอ่ามันเกิดมาจากราก กินน้ำได้น้อยด้วยนะครับรากกินน้ำได้น้อยด้วย แล้วรากกินน้ำได้น้อยเนี่ย บางครั้งมันอาจจะเกิดมาจากรากมันมีการเสียหายเกิดการเสียหายขึ้นได้นะ อ่าอาจจะมาจากรากมันเสียหายไปบางส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นการกินน้ำของต้นทุเรียนก็น้อยลงนั่นเองนะครับ ประกอบกับช่วงนี้อากาศหนาวด้วยนะอ่ามันก็ส่งผลให้ทุเรียนเนี่ยกินน้ำ ได้น้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเพิ่มปริมาณน้ำนะ ถ้าสมมุติว่า อันดับแรกนะครับ เราก็ไปเพิ่มปริมาณน้ำก่อนนะครับ เพิ่มปริมาณน้ำไปสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นถ้าปกติเราลดอยู่ สิบห้า นาทีนะครับ เราก็เพิ่มเป็น ยี่สิบ นาทีดูก่อนนะครับ แล้วก็สังเกตอาการของใบนะครับ ว่าใบมัน ลุกลามหรือเปล่านะ ก็คือใบมันเริ่มไหม้ขึ้นหรือเปล่า ใบมันลุกลามหรือเปล่านะครับ อย่างถ้าเป็นสีเหลืองๆเนี้ย ถ้าเป็นใบไหม้เดี๋ยวเขาจะกลายเป็นสีน้ำตาลนะอ่านั่นคือไหม้แดดซันเบิร์นนะครับ ว่าถ้าเราเพิ่มน้ำแล้วนะครับ มันลุกลามหรือเปล่า ถ้าเราเพิ่มน้ำเข้าไป ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยก็ยังลุกลามนะครับ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการลดแล้วนะ จากอย่าง ยกตัวอย่างเช่นจากเดิมนะครับลดวันเว้นสองวันนะ ท่านต้องขยับเข้ามาเป็นวันเว้นวันแล้วนะครับ เพื่อเพิ่ม ความชื้นในดินนะครับ ให้ทุเรียนเนี่ยเขา ดึงน้ำได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ เพื่อไป ปรับสมดุลน้ำในใบนะครับ ไม่ให้ใบเขาเกิดอาการไหม้แดดหรือซันเบิร์นนะ ส่วน วิธีสุดท้ายนะครับสำหรับท่านที่ มีการใช้อาหารเสริมทางใบนะ ก็ผมแนะนำนะครับ อย่างเป็นภาคอีสานช่วงหน้าหนาวนะอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับ ผมก็จะใช้อาหารเสริมทางใบนะครับ อาหารเสริมทางใบของผมก็จะเป็นพวก แร่ธาตุรวมนะครับแร่ธาตุรวมแล้วก็อาจจะมีตัว สาหร่ายนะครับที่ผมใช้อยู่นะอ่าเพราะว่า อย่างที่เข้าใจกันดีนะครับเมื่อหน้าหนาวเนี่ยทุเรียนมันจะกินอาหารได้น้อยจากทางรากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยเสริมทางใบเข้าไปนะครับแล้วก็หน้าหนาวเนี่ยก็จะเจออาการขาดธาตุอาหารได้ได้บ่อย กว่าช่วงอื่นนะครับได้บ่อยกว่าช่วงอื่นนะอย่างเช่นหน้าร้อนเนี่ยจะไม่ค่อยเจอนะครับหน้าหน้าหน้าฝนก็จะไม่ค่อยเจอนะอาการขาดธาตุอาหารเนี่ยแต่หน้าหนาวเนี่ยจะเจอเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ใช้ให้มันบ่อยขึ้นนั่นเองนะครับจากปกติอย่างสมมุติก็คือเดือนละครั้งนะครับท่านเสริมเดือนละครั้งเนี่ยช่วงหน้าหนาวเนี่ยท่านท่านควรเปลี่ยนมาเป็นสิบห้าวันครั้งนะครับหรือในแปลงผมนะผมบอกเลยในแปลงผมนะเจ็ดถึงสิบวันครั้งเลยนะครับเพราะว่า เมื่อหน้าหนาวครั้งก่อนเนี่ยผมเจอปัญหาเรื่องขาดขาดธาตุอาหารเยอะนะครับอย่างเช่น แมกนีเซียมสังกะสีพวกนั้นนะครับขาดขาดเยอะนะเพราะฉะนั้นก็ ให้เขาบ่อยขึ้นได้นะครับให้เขาบ่อยขึ้นได้ เจ็ดถึงสิบ วันได้นะครับเพื่อลดอาการขาดธาตุอาหารนั่นเองนะครับเมื่อทุเรียนเราได้รับอาหาร ครบถ้วนเนี่ยเขาก็จะทำให้ ใบของเขาเนี่ยสมบูรณ์นะครับใบเขียวใบหนานะครับ ใบเขียวใบหนาเมื่อใบเขียวใบหนานะครับเขาก็จะสู้กับ แดดสู้กับอากาศได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับอันนั้นก็เป็นวิธีการนะครับวิธีการที่ แก้ปัญหานะครับแก้ปัญหานะคือ ใบที่เสียแล้วก็เราก็จะ กลับมาทำให้กลับมาดีไม่ได้แล้วนะครับเสียแล้วก็คือเสียเลยนะแต่เราก็ต้องช่วยบรรเทาอาการให้เขานะครับบรรเทาอาการให้เขานั่นเองนะครับโอเคนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่มือใหม่ปลูกทุเรียนนะครับขอบคุณที่รับชมครับ